กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะครับนะ ก็วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับหกหกก็เป็นวันสงกรานต์วันที่สองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับการ ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบตัวที่ชอบตัวที่ใช่ตัวน่าลงทุนเล่นน่าลงทุนเชียร์น่าลงทุนติดตามนะครับผม สำหรับ สมาชิกที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มข้อมูลมวยข่าวสารวงการมวย เพจมวย แล้วก็ กลุ่มราคาฟังราคาผ่านลายเสียงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้พากนะอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด ผมพาลาสองวันนะครับพฤหัสศุกร์เจอกันวันเสาร์ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดไว้ได้ดูน่าดูน่าชมมากมายเลยนะครับนะมวยก็ถือว่ามวยนี้ก็คือว่าได้เสียเลยล่ะนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกลุ่มอย่าลืมนะครับช่องทางการเข้าก็ แอด ไอ ดี Line มีแอดนำหน้า เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า นะครับเข้าไปสอบถามได้นะครับใครที่สนใจเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าผมก็มองไว้สองคู่นะครับตัวที่ชอบ ตัวหน้าลงทุนเล่นหน้าลงทุนเชียร์ สองตัวชอบสองตัวใช่นะครับนะน่าติดตามน่าลงทุนติดตามน่าลงทุนเล่นลงทุนเชียร์ ก็มองไปที่คู่ที่หนึ่งนะครับกับคู่ที่ อ่าคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สี่นะครับนะคู่คู่คู่แรกกับคู่เอกว่างั้นเถอะ นะครับคู่แรกกับคู่เอกคู่ที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับฝ่ายแดงเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับต่อยพิกัดหนึ่งร้อยสองมาหนึ่งร้อยสองเท่าพิกัดส่วนคู่ชกน้ำเงินนี่ อ่าเจ้าเพชรมงคลดับรันสารคาม นะเพชรมงคลดับรันสารคามเป็นมวยมาแทนน่ะ ไอ้เจ้าน้ำเงินนี่เพชรมงคลนี่เป็นมวยมาแทน นะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมดูก่อนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพชรมงคลนะครับเป็นอ่าเจ้า จอมโหดนะจอมโหดจอมโหดมาแทนเพชรมงคลนะครับคู่นี้ จอมโหดดับรัน นะครับนะจอมโหดดับรันสารคาม นะครับ มาแทนเพชรมงคลนะครับ อ่าและอีกคู่หนึ่งนะครับคู่เอก นะครับนะ คู่เอกก็ เพชรลุ่งนะครับนะฝ่ายแดงนี่เพชรลุ่งนะครับ แดงนี่เพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับนะพบกับเจ้านิโรธสอบุญมีฤทธิ์ ต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ลด หนึ่งจุดห้า น้ำเงินมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับนะ อ่าต่อมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดลดหนึ่งนะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบหกแดงมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ลด หนึ่งจุดห้า น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลดหนึ่งปอนด์ต่างคนก็ต่างลดนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอ่าผมชอบตัวไหนบ้างนะครับ มาดูกันคู่หนึ่งเลยดีกว่านะครับคู่ที่หนึ่งเพชรสีดำ สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยโคราชซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยเข่านะครับนะมีฝีมือดักเตะดักแทง นะครับนะมีลูกขวางนะครับมีเข่าแหลมๆนะครับคอยเสียบ นะครับนะศอกรอสวนนะครับส่วนคู่ชกนี่ไอ้เจ้า จอมโหดดาบลัน หรือเจ้าลูกกอกนะครับเป็นมวยมาแทนเพชรมงคลน่ะเป็นมวยโคราช นะครับนครราชสีมาเหมือนกัน มวยซ้อมดาบลันเป็นมวยเข่าเปิดเกม ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแต่ความเตรียมตัวเป็นรอง นะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรสีดำนะครับเพชรสีดำนี่ล่าสุดก็ต่อยไว้นี่ต่อยไว้แพ้โคชิวาวันชัยนักชกญี่ปุ่นนะเก้ามีนาที่ผ่านมาส่วนเจ้าจอมโหดนี่ก็แพ้น็อกยกสี่สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองต่างคนต่างแพ้นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับตัวชอบผมนะอีกคู่หนึ่งก็คือคู่สี่ เพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดหรือว่าดามเพชรบัญชามวยนครศรี นะครับนะธรรมราชซ้อมเกาะสมุยสูงยาวเข่าแหลมเลยเปิดเกมนะครับนะศาสตร์แข้งเคยชนะมาแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะเคยชนะน้ำเงินมาส่วนน้ำเงินนี่นิโรธสอบุญมีฤทธิ์ นะก็เป็นมวยพัทลุงซ้อมสอบุญมีฤทธิ์ของพี่ดอนสุราชเขาเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายดีศาสตร์แข้งมีลูกขวางคอยสกัดนะครับคอยค้ำคอยคาไว้นะครับนะคู่นี้ ผมชอบไปที่ไอ้เจ้า เพชรลุ่งนะครับชอบเพชรลุ่งนะได้ใหญ่ นะเป็นมวยเข่าได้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 ใหญ่ได้สูงได้ลอยอ่ะนะครับได้สูงได้ลอยก็สองตัวชอบนะครับเพชรสีดำกับเพชรลุ่งนะครับนะ ก็น่าเล่นน่าเชียร์นะครับฝากไว้สองตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ